อันนี้ก็เครื่องชั่งรอซ่อมนะครับ O House AND AND Mettler O House AND GR อันนี้ก็ Mettler นะครับ ตัวนี้ก็ Mettler นะครับ อันนี้ก็เคสนะครับ อันนี้ก็ Mettler อันนี้ก็ AND อันนี้ก็ Sartorius ตัวนี้ก็ Mettler ตัวนี้ AND ตัวนี้ Sartorius ตัวนี้ก็ Sartorius นะครับ อันนี้ก็วางอยู่ข้างล่าง ก็รอซ่อมนะครับ นี่ก็ Mettler เป็นแถวเลยครับ ตัวนี้ชั่งทองครับ 16 กิโลครับ อันนี้วางที่พื้นเครื่องชั่งนับจำนวนนะครับ มีปัญหาเรื่องซ่อมเครื่องชั่งนะครับ ติดต่อ Precisa ได้นะครับ เรามีทีมงานบริการประเมินราคาให้ฟรีนะครับ เรารับซ่อมทุกยี่ห้อเลยนะครับ พวกประเมินเครื่องชั่งวิเคราะห์ความชื้น ของ Mettler Sartorius AND Shimadzu O House นะครับ ของ Precisa นะครับ แล้วก็เครื่องชั่งทุกรุ่นห้องแล็บนะครับ ติดต่อมาได้เลย เรามีทีมงานบริการประเมินราคาให้ฟรีนะครับ ครับ ฝากไว้ด้วยครับ มีอะไรก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ เรื่องซ่อมเครื่องชั่งตู้อบเครื่องมือวิทยาศาสตร์ทุกชนิดนะครับ